ฉันอยากทำอะไรสักอย่าง ให้เขารู้สึกว่ากำลังใจเนี่ย มันสามารถส่งผ่านกันได้ในช่องทางออนไลน์ ถึงแม้ว่าเราจะไม่เจอกัน ทรายเข้าใจ ว่าความโดดเดี่ยวมันเป็นยังไง ต้องก้าวข้ามเรื่องราวต่างๆ ด้วยความรู้สึกที่มันลำพังมันเป็นยังไง ต้องขอบคุณ character ตัวนี้ที่ทำให้เราได้รู้จัก ใครหลากหลายคนในแบบที่เราไม่คิดว่าเขาจะรักเราด้วยซ้ำที่ฟังทุกครั้งแล้ว ขอบคุณเขาและขอบคุณตัวเองเช่นกันคือคำว่า ถ้าไม่มีพี่ในวันนั้น คงไม่มีหนูเหมือนกัน ขอบคุณที่ทำให้หนูมีชีวิตอยู่ต่อ แต่ทรายเชื่อและทรายศรัทธาเสมอว่า เรานี่แหละ คือคนที่กำหนดชีวิตตัวเอง ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ แค่เราต้องอดทน ฝนชีวิตคนเราตกไม่เท่ากัน แล้วมันจะผ่านไปเหมือนทุกๆครั้งที่เราเคยผ่านมา อยู่เพื่อส่งต่อ ให้ใครหลายๆคนแล้วเขาก็ได้รับมัน เวลาเฝ้ามองนั่งมองรอยยิ้มของคนที่เขาได้รับกำลังใจจากเรา มันวิเศษมากเลยนะคะ
คุยกับจัน อี พี นี้ ขอพาทุกคนมาทำความรู้จัก นักร้องสาวพลังบวก หลายคนจะรู้จักเขาในชื่อของทรายนักร้องผมยาว สาวสวยมากความสามารถ ที่ตัดสินใจตัดสกินเฮดเพื่อส่งกำลังใจผู้ป่วยโรคมะเร็ง ไปคุยกับทรายกันดีกว่าค่ะ
จุดเริ่มต้นนี้ก็คือโอ้ถ้าย้อนกลับไปนี่ไกลมาก ก็ทำงานพาสไทม์เกี่ยวกับเรื่องร้องเพลงเนี่ยมานานแล้ว ตั้งแต่อายุ สิบหก โดยประมาณ สิบห้า สิบหก โดยประมาณ แล้วก็ทำงานส่งตัวเองเรียน ส่งน้อง ช่วยครอบครัว มาเรื่อยๆ อันนี้ก็ใช้ว่าเป็นอีกช่วงในระยะที่ประสบความสำเร็จดีกว่า แต่ก็อาจจะยังไม่มาก แต่ก็เป็นที่รู้จักของใครหลายคนในแวดวงการดนตรีค่ะ
แสดงว่าชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก
คิดว่าเป็นสิ่งที่ถนัดที่สุดแต่ก่อนหน้านั้นก็ทำอะไรมาเยอะ เป็นมนุษย์เป็ดคนหนึ่งเหมือนกัน ตอนเด็กๆไม่รู้ว่าตัวเองจะเป็นอะไร ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองสามารถทำอะไรได้ดี และก่อนที่จะมาทำงานร้องเพลงเนี่ย ก็ทำงานอื่นควบคู่มาด้วย ทำงานบริษัทเป็น เอ็ม ซี Freelance ทำอะไรเยอะแยะพอสมควร จัดเป็น ดีเจ Voice เสียง โฆษณา ลองถูกลองผิดมาเยอะค่ะ จนรู้ว่าอ่ะโอเค ในสิ่งที่ตัวเองถนัดและชอบที่สุดคืออะไร ก็เลยเลือกที่จะเดินตรงเส้นทางนี้
มีความสุขขนาดไหนคะกับการเป็นนักร้อง
มีความสุขขนาดไหน ใช้คำว่าอะไรที่ได้ทำงานด้วยเสียง อันนั้นคือความสุข จุดเริ่มต้นจริงๆคือเริ่มจากตอนนั้นก่อนที่จะมาเป็น นักร้องผมยาวอย่างที่หลายๆคนรู้จักแล้วก็ยอมรับมากขนาดนี้นะคะ ก็คือ The Gentleman ของเราเนี่ยเคยเป็นนักดนตรีวงประจำตามร้านในพัทยา แล้วเราก็ได้มีการไลฟ์ในช่องทางโซเชียลต่างๆ ช่วงนั้นจะเป็นหลักๆเลยคือ TikTok
ถ้าหากเธอคิดว่าฉันยังไม่ดี ไม่สมศักดิ์ศรีของชี วิตเธอ
แล้วก็หลายๆคนได้รู้จักเราเพราะการไลฟ์ในทุกๆวัน แล้วก็มีแรงบันดาลใจหลายๆอย่างที่เราได้รับจาก เอฟ ซี ค่ะที่เข้ามาคอมเมนต์ บางคนเป็นผู้ป่วยติดเตียง บางคนเป็นโรคซึมเศร้า บางคนเป็นโน่นเป็นนี่ แล้วก็ โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคมะเร็ง คือเขาไม่สามารถที่จะมาหาเราในพื้นที่ที่เราทำงานได้
ก็เลยตัดสินใจว่า
เลยตัดสินใจว่า ฉันอยากทำอะไรสักอย่าง ให้เขารู้สึกว่ากำลังใจเนี่ย มันสามารถส่งผ่านกันได้ในช่องทางออนไลน์ ถึงแม้ว่าเราจะไม่เจอกัน ก่อนหน้าที่จะเป็น skinhead คือทรายตัดสั้นมาก่อนแล้วค่ะทรายได้ทำการตัดผมสั้นมาก่อนแล้ว ตัดบริจาคให้กับศูนย์โรคมะเร็ง เพราะว่าเพื่อนเป็นพยาบาลอยู่ที่นั่น เคยเราเคยได้ inspiration ในเรื่องของการบริจาคเส้นผมอยู่แล้ว แล้วเรามีความรู้สึกว่า มันก็แค่ผมอะแต่ผมของเราที่ถูกส่งต่อไปอะ มันเอาไปให้อีกได้ตั้งหลายคน คือมันก็เลยมีความรู้สึกว่า ใจสั้นอีกสักหน่อยแล้วมันจะเป็นอะไรไปอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนแรกไม่คิดว่าจะได้รับการตอบรับหรือกลายเป็น character ที่ชัดเจนอะไรขนาดนั้น สิ่งที่เราทำตอนนั้นเราไม่ได้ทำด้วยความคิดเยอะ เพราะเราจะเชื่อเสมอว่าอะไรที่คิดเยอะมันมักจะ ไม่ค่อย ได้อะไรมากมาย ถ้าทำทำด้วยความรู้สึกดีกว่า ตอนนั้นทำด้วยความรู้สึกล้วนๆ
พอตัดแล้วมีคนถามเยอะไหมคะตอนที่เราออกมาร้องเพลง
ใช้คำว่าตกใจดีกว่า
อืม
แม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานยังแบบเมื่อวานมาลองทรงนี่หว่าอะไรเงี้ย แล้ววันนี้แบบ skinhead
อืมอธิบายกับทุกคนว่ายังไงคะ
ไม่อธิบายอะไรมากมาย แค่บอกว่าอยากตัด แค่นั้น ต้องใช้คำว่าทรายขอบคุณการเป็นนักร้องผมยาวของทรายค่ะ เพราะโดยส่วนตัวถ้าเป็นชีวิตส่วนตัวที่ไม่ใช่บทบาท character การทำงานทรายเป็นคนที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่ค่อยเที่ยว ไม่ค่อยไปไหน ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยมีสังคมมาก เน้นการอยู่บ้านเป็นหลัก ต้องขอบคุณ character ตัวนี้ที่ทำให้ เราได้รู้จัก ใครหลากหลายคนในแบบที่เราไม่คิดว่าเขาจะรักเราด้วยซ้ำ เพราะในสิ่งที่เราทำไปเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ สิ่งที่เราอยากจะให้จากใจเราจริงๆ เรามีความรู้สึกว่าถ้าเราอยากได้สิ่งไหน เราต้องเริ่มเป็นคนให้ก่อน และเราจะได้สิ่งนั้น แต่ก็ไม่คิดว่าในสิ่งที่เราให้อะมันจะได้กลับมามาก มหาศาลขนาดนั้น อันนี้ก็ ตกใจเหมือนกัน
เวลาไปร้องเพลงเคยมีแฟนคลับมาพูดอะไรให้เรารู้สึกแบบมันทัชใจไหมคะ
ส่วนมากเลยก็จะเป็นปัญหาหลากหลาย แต่ รวมๆแล้วจะคล้ายๆกัน ที่ฟังทุกครั้งแล้ว ขอบคุณเขาและขอบคุณตัวเองเช่นกันคือคำว่า ถ้าไม่มีพี่ในวันนั้น ถ้าในช่วงเวลานั้นหนูไม่เจอพี่ หรือในช่วงเวลานี้ไม่มีพี่ คงไม่มีหนูเหมือนกัน ขอบคุณที่ทำให้หนูมีชีวิตอยู่ต่อ หนูไม่รู้หรอกว่าหนูจะอยู่ได้ดีไหมแต่แบบ หนูจะอยู่นะ หนูจะอยู่ดูพี่เติบโต หลายๆคนจะพูดในลักษณะคล้ายๆกันว่า ถ้าไม่มีเราในวันนั้นที่เขาเจอก็จะไม่มีเขาในวันนี้ถ้าไม่ได้รู้จักเราก็จะไม่ได้มีชีวิตต่ออย่างทุกวันนี้บางคนขอบคุณที่ว่า ขอบคุณที่เจอเราขอบคุณคำพูดของเราผ่านช่องทางโซเชียล นั้นๆไปแล้วทำให้เขาแบบ เขาดีขึ้นแล้วนะเขา move on ได้นะเขาใช้ชีวิตได้ดีมากเขาตกตะกอนแล้วนะเขาก้าวข้ามได้แล้วนะเขาอยู่กับมันได้แล้วนะเขาสามารถสู้กับมันได้นะอะไรอย่างเงี้ย
ใจฟูขนาด
ที่สุดค่ะ ที่สุดจนไม่รู้จะประเมินค่ายังไง
หลายคนอาจจะเห็นคลิปผู้หญิงคนหนึ่งใส่เครื่องช่วยหายใจ แล้วไปนั่งดูทรายร้องเพลง คลิปนี้กลายเป็นไวรัลทำให้หลายคนประทับใจมากๆ ไปฟังเจ้าตัวเล่าเหตุการณ์นี้กันดีกว่าค่ะ
ทำไมแม่ต้องใส่ออกซิเจนด้วย เป็นเป็นปอดกับหัวใจเหรอคะ เป็นรอยยิ้มที่สวยมากเลยค่ะ ที่รักทุกคนขอเสียงปรบมือให้แม่หน่อย
จริงๆทรายไม่เห็นเลยค่ะเพราะว่าสองรอบแรกที่ทรายได้เดินผ่านหลังโต๊ะนั้นไปคุณแม่ยังไม่ได้ใส่สายออกซิเจน ซึ่งโดยโดย character ของทรายทรายจะเป็นคนที่เดินในร้านอยู่แล้ว แล้วคาดว่า เพลงที่มาเห็นล่าสุดเนี่ยมันคือผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้ว คิดว่าน่าจะเหนื่อยแล้วแม่ถึงหยิบสายออกซิเจนขึ้นมาใส่ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเขาไม่ได้ใส่สายออกซิเจนแล้วก็คุณแม่ก็มีการร่วมร่วมสนุกแบบคือโยกเวลาพูดอะไรก็โยกตามแบบเล่นตามคนอื่นเพื่อไม่ให้ลูกเขากล่อยคือเด็กๆคือลูกสาวเขาอะค่ะเขาก็แบบสนุกสนาน enjoy แบบคือทุกอย่างมันไม่ได้ดูรู้เลยว่าอันนี้คือคนป่วย แล้วพอเราเราเดินกลับมาเราก็ถึงเห็นว่าอ๋อแม่ใส่สายออกซิเจนแล้วก็ ก่อนหลังจากนี้ค่ะก่อนที่จะมาให้สัมภาษณ์ก็ได้มีการเห็นคลิป ต้นของลูกสาวเขาเลยที่ถ่ายในมุมที่แม่เขานั่งรอตอนที่ทรายเดินกลับมา คือแบบเราเห็นแล้วเราแบบ จริงๆมีมากกว่าเคสคุณแม่นะคะที่ไม่ได้เคยมีการถูกถ่ายออกไปเป็นไวรัล เคยมีคุณแม่ ในกรณีที่ทรายจำเขาไม่ลืมเลยคือไปเล่นที่ร้านหนึ่งแถวแถวแถบปริมณฑลนี่แหละ ก็ คุณพ่อเข็นรถเข็นไป แล้วคุณแม่ก็ไม่มีขาทั้งสองข้างเลยแล้วก็นั่งดูทรายตั้งแต่ต้นจนจบเหมือนคุณแม่ที่ใส่สายออกซิเจนเลย มีหลากหลายกรณีมากที่ ที่เราไม่สามารถจะหยิบยกขึ้นมาได้หมดที่มัน ใช้คำว่าสำหรับหนูนะ เหลือเกิน <laughs> เหลือเกินที่จะ คาดเดาได้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมถึงเป็นอะไรแบบนี้แต่ทุกๆครั้งที่หนูเจออะไรแบบนี้หนูจะขอบคุณ
แล้ววันนั้นที่คุณแม่ที่ใส่ออกซิเจนอ่ะเขามีการคุยกับเราว่ายังไง
คุยค่ะเขาก็บอกว่าแม่รักหนูนะ และหนูก็ตอบไปว่าหนูรักแม่มากกว่าเขาก็ขอบคุณที่หนูเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาแบบ อยากจะตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตในทุกวัน มันเกินกว่าคำว่าดีใจ แล้วมันก็มากมายซะจนเกินกว่าคำว่าใจฟู มันเป็นอะไรที่ ไม่มีคำไหนที่จะใช้ได้ดีไปกว่าคำว่าขอบคุณและขอบคุณ และหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมพี่ถึงมี พลังบวกให้คนอื่นมากมายขนาดนี้ เข้าใจค่ะ ทรายขอใช้คำว่าเข้าใจ ทรายเข้าใจ ว่าความโดดเดี่ยวมันเป็นยังไง ทรายเข้าใจว่าความเจ็บปวดมันเป็นยังไงทรายเข้าใจว่าเวลาคนที่มัน ต้องก้าวข้ามเรื่องราวต่างๆด้วยความรู้สึกที่มันลำพังมันเป็นยังไง ด้วยความเข้าใจของเรานี่แหละแล้วเราก็มีความรู้สึกว่า แล้วเราอยากจะส่งสิ่งนี้ต่อให้กับคนที่เรารักและเขารักเรายังไง หนูไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองดังหรือเปล่า ไม่เคยยกตัวว่าตัวเองพิเศษ เพราะหนูจะพูดเสมอว่าหนูเป็นแค่คนธรรมดา ที่มีแค่ใจ ที่อยากทำแต่ถามว่าหลายๆคนบอกโอ้เดี๋ยวนี้พี่ดังพี่เป็นที่รู้จักอันนี้หนูไม่ทราบหนูถือแค่ว่า ในสิ่งที่หนูทำ หนูจะทำมันไปเรื่อยๆจนกว่าวันหนึ่งหนูจะไม่มีโอกาสได้ทำและทำมันไม่ไหว
ในบทบาทนักร้องคนก็จะเห็นว่าเราแบบ entertain แหละ ตัวตนที่แท้จริงของคนที่ชื่อทรายเนี่ยเป็นยังไงคะ
<laughs> ใช้คำว่า โลกคู่ขนานของนักร้องผมยาว
ขนาดเลยเหรอแบบไม่ใช่อย่างหน้าเวทีเลยใช่ไหมคะ
ใช้คำนั้นได้
เงียบเป็นคนเงียบไหม
ก็ไม่ได้เงียบมากขนาดนั้นนะคะแต่หนูก็คิดว่าหนูก็เป็น introvert ระดับหนึ่ง
อื
อยู่บ้าน เพราะว่าในบทบาทใช้ชีวิตประจำวันก็จะมีบทบาทการเป็นคุณแม่ด้วย อ่า เพราะหนูมีลูกสองคนแล้วก็อยู่กับพ่อ พ่อหนูก็เป็นผู้ป่วยโรคมะเร็งเหมือนกัน
เป็นอีกเหตุผลหนึ่งไหมคะที่เราอยากจะส่งกำลังใจให้คนอื่นๆ
ใช้คำว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุผลตัวแปรที่ขยายมันได้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอย่างเข้าใจดีกว่าค่ะ
ลูกๆว่ายังไงบ้างที่เห็นคุณแม่แบบเป็นพลังบวกให้กับใครหลายๆคนมีแฟนคลับเยอะมาก
เขาพูดทุกวันว่าเขาภูมิใจในตัวแม่เขา ซึ่งเป็นสิ่งที่หนูขอบคุณเสมอ ขอบคุณตัวเองที่ ที่กล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่ออะไรสักอย่าง แต่แรงบันดาลใจหลักๆเลยคือ คือเขาสองคน ที่อยากจะทำให้ทรายเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกวันเพื่อตัวทรายเองแล้วก็เพื่อเขา
เราวางแผนอนาคตของลูกไว้ยังไงบ้างคะ อยากให้เขาเป็นอะไรอะไรยังไง
ไม่เคยแพลนอะไรไว้ให้ค่ะ แค่ดูแลให้เหมาะสมตามช่วงวัย แล้วก็พูดกับเขาเสมอ เหมือนกับที่พูดกับตัวเองเหมือนกัน โตขึ้นหนูจะเป็นอะไรก็ได้ ที่หนูมีความสุขและหนูอยากจะเป็นและหนูเลือกที่จะเป็น ไม่ว่าหนูจะเป็นอะไร แม่จะรักหนูในแบบที่หนูอยากจะเป็น
เขาห่วงอะไรเราบ้างไหมคะ เช่นสุขภาพคุณแม่นอนน้อยอะไรอย่างเงี้ยมีไหมมีเขาพูดไหม
มีค่ะ
เขาว่าไง
ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของเวลา เรื่องสุขภาพ เพราะว่าเขามันห้ามไม่ได้อยู่แล้วเด็กสมัยนี้เขาโตมากับโซเชียลเขาต้องเห็นอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าเราพยายามจะหลีกเลี่ยงขนาดไหนก็ตาม
เขาบอกคุณแม่ว่าไงคะ
ก็แบบนอนเยอะๆ
พักผ่อนบ้าง
<laughs> ดื่มน้อยๆ กลับบ้านบ่อยๆนะ ไม่เคยคิดอยากจะเลิกทำอาชีพนี้ แต่แค่เคยคิดอยากจะเลิกเป็นนักร้องผมยาว
ทำไมอ่ะ
บางทีมันน่าจะด้วยความกดดันและความคาดหวัง
อืม
และหลายคนพอเห็นว่าเราอยู่ในจุดตรงนี้ค่ะ ทรายคิดว่าปัญหาตรงนี้ไม่ได้เกิดแค่กับการเป็นนักร้องผมยาว ทรายคิดว่าเกิดกับศิลปินทุกๆคน เพราะว่าในการออกคอนเสิร์ตแต่ละครั้งมันจะไปด้วยความคาดหวังอยู่แล้วว่า ฉันมั่นใจว่าฉันเจอเธอแล้วฉันจะต้องรู้สึกดี ฉันจะต้องสนุก ฉันจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ คือทรายคิดว่ามันเป็นในเรื่องของอาชีพของเรามันเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว ดาราศิลปินทุกๆอย่างทรายคิดว่ามันอยู่บนความคาดหวังและความกดดันอยู่แล้ว
อืมให้
แต่ก็รู้ทันตัวเองอยู่ว่าไม่เป็นไร
อืม
แค่เหนื่อย <laughs> มันแค่เหนื่อย
สุดท้ายมันก็พลิกกลับมาได้ว่าอ่ะโอเคก็เดินหน้าต่อ
ใช่มัน น่าจะแค่เราเหนื่อย เพราะพอเวลาคนเราเวลาเหนื่อยมันจะไม่เอาอะไรอยู่แล้ว
อืมอยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับที่ยังท้อยังอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เข้าใจค่ะ ว่าเวลาที่มันอยู่ในจุดนั้นน่ะ หลายๆคนจะมองไม่เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ของตัวเองหรอก แต่ทรายเชื่อและทรายศรัทธาเสมอว่าเรานี่แหละ คือคนที่กำหนดชีวิตตัวเอง อย่าท้อ ถ้าท้อ อย่ายอม ไปอีก ชีวิตมันไปต่อได้ ต่อให้มันไม่มีทางเดินเดินไปก่อน เดี๋ยวเราจะรู้เอง อย่ายอมกับอะไรง่ายๆโดยเฉพาะโชคชะตาตัวเองเพราะเราเป็นเจ้าของมัน จงกำหนดมันด้วยตัวเรา ล้มก็แค่ลุก ช้าหน่อยไม่เป็นไรไม่ต้องวิ่งแข่งกับใครใช้ชีวิตเหมือนนาฬิกาเดินไปทุกวันอย่างสม่ำเสมอไม่ต้องก้าวกระโดดไม่ต้องแข่ง ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอแค่เราต้องอดทนฝนชีวิตคนเราตกไม่เท่ากัน บางคนแป๊บเดียว บางคนนานมากบางคนหนักมาก แต่เชื่อเถอะถ้าเรารู้จักกางร่มให้ตัวเอง แล้วมันจะผ่านไปเหมือนทุกๆครั้งที่เราเคยผ่านมา มันยังไม่ใช่วันสุดท้ายของเราแน่นอน เราไม่มีทางรู้ว่าโลกใบนี้ให้เวลาเรามามากน้อยแค่ไหน แต่จงอย่าลืมมองหาสิ่งสำคัญที่เรามีหากไม่รู้ว่าชีวิตตัวเองจะอยู่เพื่อใคร ก็จงอยู่เพื่อตัวเองถ้าไม่รู้ว่าชีวิตตัวเองจะอยู่เพื่อตัวเองไปทำไมจงอยู่เพื่อคนที่สำคัญกับเราที่รักเราและเรารักเขา จงอุทิศชีวิตที่เหลือให้กับคนที่เรารัก เผื่อมันจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจในทำให้เราอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อ ในทุกๆวัน
นอกเหนือจากคนที่ชอบเรา มันก็ยังมีคนที่ไม่ชอบเรา เคยเจอคนที่เข้ามาว่าเราแรงๆไหมคะ
มีค่ะเยอะในช่วงชีวิตประจำวันก็มีที่ไม่สุภาพแม้กระทั่งว่าในช่วงเวลาที่เราอยู่กับครอบครัว แล้วพอเวลาที่เรา บอกเขาว่าเราต้องการความเป็นส่วนตัวก็บางทีก็จะมีคำพูดอะไรกลับมาถามว่าแรกๆสนใจไหมสนใจมากสนใจจนแม้กระทั่งว่ามาพิจารณาถามตัวเองว่าแล้วฉันจะต้องทำยังไงให้ฉันเป็นที่รักของทุกคนซึ่งพอเรามาไตร่ตรองด้วยการเติบโตด้วยการทำงานนะคะด้วยการเป็นแบบ เป็นนักร้องผมยาวของตัวเองแล้วก็ในความเข้าใจการใช้ชีวิต แล้วก็จาก สำคัญมากๆเลยอันนี้หนูรู้สึกว่าหนูโชคดีตรงที่ว่า พี่ๆของหนูที่ยืนข้างๆหนู ทุกคนรักหนู หนูโชคดีที่มี gentleman มันเลยทำให้รู้สึกว่า ฉันจะผ่านทุกอย่างไปด้วยความเข้าใจพี่ๆก็จะคอยบอกแนะนำสอนทุกๆอย่างเท่าที่แบบเราจะสามารถจับมือกันเดินในการทำงานของเราได้ตกตะกอนทางความคิดแล้วก็ สุดท้ายแล้วมันทำให้เราเข้าใจว่าเฮ้ย เราก็แค่คนคนหนึ่งนะเว้ย ไม่มีใครสมบูรณ์แบบบนโลกใบนี้ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่มีคนรักเราจะไม่มีคนเกลียดเขาไม่ได้มีอิทธิพลในชีวิตเราขนาดนั้น บางคนนั่งพิมพ์โทรศัพท์มันไม่ได้ผ่านการสั่งกลั่นกรองมาจากสมองด้วยซ้ำบางคนใช้อารมณ์ล้วนๆเราก็เลยเคยผ่านเราเคยเป็นจุดวัยรุ่นที่เราเคยใช้อารมณ์เป็นหลักมากกว่าการใช้ความคิดอะค่ะเราก็เลยแบบเออช่างมันเถอะ เขาเด็กอะ สักวันหนึ่งเขาจะเข้าใจสักวันหนึ่งเขาจะเติบโตแล้วเราก็อวยพรให้สักวันหนึ่ง เขาจะเข้าใจ ถามว่าแคร์ไหม ถ้ามันไม่หนักมากเกินไปอ่ะ มันก็ไม่ได้รู้สึกอะไร แต่ถามว่า รู้สึกไหม มันต้องมีอยู่แล้ว จะบอกว่าอุ๊ยไม่รู้สึกเลยคงเป็นไปไม่ได้ เพราะทรายก็เป็นคน แต่ถามว่าเก็บมาใส่ใจจนทำให้ชีวิตใช้ใช้ชีวิตต่อไม่ได้ไหม ไม่ มันไม่ได้มีค่าขนาดนั้นเลย เพราะทรายมองในจุด ที่ใหญ่กว่า คือสิ่งที่เราทำ สิ่งที่เราเป็น และคนที่รัก และให้เกียรติเรา
การเป็นนักร้องผมยาวให้อะไรกับทรายบ้าง ไปฟังคำตอบกันค่ะ
ให้คุณค่า ความเป็นคนอย่างคุ้มค่า ทรายเป็นคนหนึ่งที่ ไม่เคยรู้เลยว่าชีวิตมนุษย์เราเกิดมาทำไม แต่ถามว่า รู้ไหมว่าต้องทำอะไร รู้ กิน นอน ตื่น แล้วชีวิตมันคืออะไร ทำไมต้องมีความฝัน ฝันไปทำไม เราจะทำอะไร ประ ประสบความสำเร็จ ประกอบอาชีพ เอาเงินมาทำอะไร คือชีวิต ทำไม ทำไมต้องเหนื่อยขนาดนี้ ไม่เข้าใจ แล้วแม่ก็เลยพูดขึ้นมาว่า ก็เพราะว่าเราอะ ไม่รู้คุณค่าของการมีชีวิตไง ก็ตอนนั้นไม่ได้ตอบอะไร แล้วก็คิดว่า รู้เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวรู้เอง จนทุกวันนี้พอเราได้มาเป็นนักร้องผมยาวเรารู้เลยว่า อ๋อ คุณค่าของการมีชีวิตอยู่มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อยู่เพื่อส่งต่อ ให้ใครหลายๆคนแล้วเขาก็ได้รับมัน เวลาเฝ้ามองนั่งมองรอยยิ้มของคนที่เขาได้รับกำลังใจจากเรา มันวิเศษมากเลยนะคะ การให้มันไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆ แล้วมันทำให้รู้สึกว่า ชีวิตโคตรมีค่าเลย มีคุณค่า หลายๆครั้งที่รู้สึกแย่ แต่จะพูดเสมอเลยว่าแบบ กลัว กลัวตาย ยังไม่อยากตาย ยังอยากอยู่ ยังอยากเห็น ยังอยากทำ ยังอยากให้ กลัวว่าถ้าไม่มีเราแล้ว เขาจะเป็นยังไง คือมันมากกว่าคำว่าดูแลคนในครอบครัวค่ะ ตอนนี้มันเหมือน อยากดูแลทุกคน ให้เท่าที่เราทำได้ ให้เท่าที่ให้ได้ แต่ให้จากใจเรานี่แหละ
อัปเดตผลงานหน่อยค่ะ ช่วงนี้มีอะไรให้แฟนๆได้ติดตามบ้าง
ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็จะเป็นผลงาน cover อย่างที่หลายๆคนได้ติดตามกัน แล้วก็มีซิงเกิลที่ปล่อยไปเป็นผลงานของเราเอง สอง ซิงเกิล ก็จะมี ซิงเกิลแรกก็จะเป็นโรคซึมเศร้า
อือฮึ
ซิงเกิลที่สองก็จะเป็นแค่คั่นเวลาที่มีโอกาสได้ร่วมแสดง มิวสิกวิดีโอกับพี่แท็กภรัณยู แล้วก็ได้รับเกียรติจากทีมงานแมงโก้มาช่วยในเรื่องของเนื้อคำร้อง และมากไปกว่านั้นคือได้พี่หมู Big Ass มาเป็นโปรดิวเซอร์
อืม
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีซิงเกิลที่สามเร็วๆนี้ให้ได้ติดตามกันในปลายปีค่ะ
สามารถติดตาม ทรายได้ที่ไหนช่องทางไหนโปรโมทได้เลย
ก็จะเป็นช่องทาง YouTube Channel นะคะ ของพวกเรา The Gentlemans ค่ะ แล้วก็แฟนเพจ The Gentlemans ค่ะ แล้วก็จะเป็นช่องทาง TikTok ของนักร้องผมยาวค่ะ
แฟนๆก็ติดตามได้ทุกช่องทาง
ใช่ แล้วก็จะ
ชมไลฟ์สดได้
<laughs> ก็จะเป็นหลากหลาย character แต่จะเป็นคนที่จัดวาง character ตัวเองในแต่ละพื้นที่ไม่ค่อยเหมือนกัน ถ้าอย่างใน Facebook ส่วนตัวเราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง การโพสต์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง การ ใน TikTok ในการไลฟ์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง หน้าเวทีก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งที่มันดูแข็งแรงขึ้น ไม่ได้แบบ feel joy ๆอะไรขนาดนั้นประมาณนั้นค่ะ
ติดตามกันได้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลย
ใช่ ขอบคุณเช่นกันค่ะ รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ ได้พูด จะบอกเลยว่าเพจอีจันเป็นเพจแรกที่สัมภาษณ์เรื่องของบทบาท character ของการเป็นนักร้องผมยาวแบบ จริงๆจังๆไม่เคย ได้คุยเรื่องนี้กับใครเลย
เป็นคนที่มีพลังบวกเยอะมากๆเลยนะคะ แอดเชื่อว่าใครที่ได้ดูคุยกับจัน อี พี นี้จะยิ่งหลงรักสาวเท่ นักร้องผมยาวคนนี้มากขึ้นไปอีก แถมยังได้รับพลังบวกแบบเต็มๆ สำหรับคุยกับจัน อี พี ต่อไป จะพาไปพูดคุยกับใคร มุมไหนติดตามได้ทุกวันจันทร์และอังคาร แล้วพบกันค่ะ